สวัสดีค่ะคุณชอบงพิรแสงจอวนะคะวันนี้วันที่19เดี๋ยวเพื่อความชัว <19. S 1> สิเเออสิบเก้าไลฟ์สดรอบที่สิบห้าเออช่นคือเออใช่ปะก็ว่าอย่างมาไม่จะพาไปบ่มบรรยากาศหลังเวทีนะคะกับเจสี่พลลำนะคะจากระเบียบว,วา,านศิลป์นั่งแต่งหน้านะจ๊ะเซลล์นั่งกนหน้างไปสั่นหละ่ะ จะพาไปดูคุณแม่แต่งหน้านะคะว่าน่าจะแต่งสวยสซาเดินนะคะมาจากมลยัยหุ่นกัใหญ่นะคะเราจะมาดูซุปตาแต่งหน้ากันนะคะ,คะแม่ไปแต่งหน้านาลนนะ,ะแบบนี้นะคะคือแน่นอนเลยแบ่งแม่นีแหละแม่เ,เป็นตุวเลือ ก็เข้าหน้านะเพรเรูเข้าหน้าตอนตางแดมเข้าเท่าไหร่ยี่หดอยู่กับบ้ายอะเอิมรัวบ้านอะไนี่อิ่มรัวมากเลยอิ่มรัวบ้านตัวมาหาตินยังไงเร็ว อันนี้เบื้องหลังนะคะศิลปินพเมคอัพหน้าเอาด้ยได้ไหถ้าจะแบบนี้ไปแต่หากเนาะเห็นต่ออ่ออยู่เดียวเรื่ยอะไรไม่ได้ไปอี๋ไงอี๋ไง มันก็จะเป็นยัยแอบ่อด้วยปกติง่ายนั่นและโอดย้ามาแบบดำยืดเยี้อมาเบาหน่อยไปบอยี่เงียก่ายื่นบอกันกับปีขึ้นบ่เียมาซื้อมาใหม่มันซื้อมาจากไหนมาจากวัดสนเยอนสบายเยกว่าตัวกลโพดดอกวิมันก็จะหักเนาะต่อ ติดตามได้เลยนะครับความแปลกใหม่ของวงการอันนี้มาสมัครกันบ่ดิได้ก่อนก็หลับหลับแบบไม่แฝงหลับหลับคุณเคยมีบอกขนาดเขาไปถามไปจ้างบ่มาม่อยู่อย่างวงเก่านอกถึงอยู่วงใหม่เป็นคับคุณ พวกไม่เข้าดิคือพวกยิรุยสองคนแบบเชิญบอกบอ,กบอกไปอยู่เลยสักคัดไม่ร <c oughs> อยยิ่งการหลดุดเนาะ <c oughs> ถ้าไปหาหมอมันจะไปเสียเปียกหมอจะไปหาหอดแขนหอดขาไปเลยค <c oughs> อยแวที่เรียกกันกลัวดีๆข้ห้องสี่ <c oughs> หมอเขาจัดขาใส่ขาเทียมมาเรื่อย,ยๆก็โดสุดมันหน่อยหรือจะกุญายายหญ่ยอยู่ย <c oughs> ง่ามันเหลี่ยม ป้าพอลกถินเสื้อดังเสื้อดังเอาดิแม่เสื้อจมูกนะคะโอ้ยโกนตุ่นยมใครเออนี่ตัดเนาะเพื่อนเพื่อนเหลี่ยมนหนิงแมน พี่เองาปล่อยไฟได้หนึ่งก่อนนี่ต่าหักเนาะ ผมไปเลยผมผมจังหวะผมวุ้นเอห้ยนิมวนพิกจะฟองบปล่ามองเพราะเขาไม่ยมฟองใ่รอเ่ก็จะไปกาจะฟองจังวะกาจะไปก็จะฟองต่อเลย ายซื้อสออยหา่ยผม้แล้วมทไหต้องาหันี่บาหมมซื้อสลีมีกินว่าแต่มีกลนพันมนางอกนะไม่ดีเเป็นผมแกนี่้าใจอยู่บงทีเป็นร้อนหเอนะใส่หมวอเลย อาบรถแบกด,ดิกเกิดอะไรเลยเป็นยังกันแม่ขี่ขั้น <c oughs> นี่จะดูกันเทคนิคการแต่งหน้าฮะ,ะแบบโบราณนะคะคตะกี้พอพี่ลองพื่นเลเป็นอยัางไงกันมีเยื่อเอาใส่ยังมีเลยซุปน้ำเบี้<า>ยซุปน้ำกันดานอตโพเนียนกระถัน